คือเจ้าตัวเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะอายุ 29 ปีบอกว่าหนูเนี่ยมีเพศสัมพันธ์กับสุนัขที่เลี้ยงไว้ทุกวันนะคะรวมแล้วเนี่ยเป็นเวลาเกือบ2เดือนค่ะคุณหมอแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะอันตรายไหมข้อมูลมีมาเท่านี้ค่ะคุณหมออายุ 29 ปีค่ะ
คือข้อที่หนึ่งคือเป็นความจริงไหมนะคะ หรือเป็นจินตนาการ
อืม ค่ะ
คือคนเรานี่สามารถมีจินตนาการได้นะคะ แล้วก็ชมรีเจอคำถามแบบนี้เยอะน้องตัง เช่น
อืม
ลูกแม่นอนกับลูกชาย3คน
อ๋อค่ะค่ะ
โอ้ คือไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องจินตนาการเรียก
ค่ะ
สิ่งต่างๆ ซึ่งอันนี้เราไม่ทราบ แต่ว่าการกระทำอย่างนี้เนี่ยก็เรียกว่าผิดศีลธรรม ผิดกฎหมายด้วย
อืม
นะคะ อย่างแม่กับลูกชายนี่อาจจะไม่ได้ผิดกฎหมายแต่ผิดศีลธรรมรุนแรงมาก
ค่ะ
แล้วก็ผิดกฎหมายถ้าเกิดไปข่มขืน พ่อกับลูกก็เช่นกันนะคะ
อืม
อันนี้ก็ดังนั้นร่วมเพศกับสัตว์นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ก็ปัจจุบันน้องต่างก็คงจะทราบอยู่ว่าโรคติดเชื้อไวรัสมาจากสัตว์ทั้งนั้นเลยนะคะ
อืม
อย่างเช่นอู่ฮั่นนะคะ
ค่ะ
เชื้อนะคะโควิด ก็เชื้อมาจากคาวนะคะ
โควิดค่ะ
การกินค้างคาวซึ่งมีเชื้อไวรัสอยู่ต่างๆ รวมถึงการร่วมเพศกับสัตว์
ค่ะ
อันนี้ก็จะเอาไวรัสจากสัตว์เข้ามาในคนก็จะเกิดโรคต่างๆ ที่ทำลายร้างประชากรโลกได้นะคะ โรคไวรัสต่างๆ น้องต่างคงเห็น
ค่ะ
หนังเรื่องพวกซอมบี้ทั้งหลาย
อาค่ะๆมาจากเริ่มต้นจากสัตว์ทั้งนั้นเลย
รวมถึงหนัง ใช่มาจากสัตว์ทั้งนั้นเลย ก็คือซอมบี้ทั้งหลายก็นะคะทำลายโลกเลยนะคะ ดังนั้นการร่วมเพศกับสัตว์ข้อที่1ไม่ถูกต้องค่ะ ผิดศีลธรรมผิดกฎหมายนะคะ อันที่2อันตรายต่อสุขภาพนะคะ ระวังการนะคะ การปนเปื้อนไวรัส ติดเชื้อไวรัส ติดเชื้อพยาธิหลายชนิดเลยนะคะ แล้วก็อันที่ 3 คืออาจจะมีปัญหาทางจิตนะคะ
ค่ะค่ะ
คุณต้องรับจิตบำบัดนะคะ
อา
อันนี้ก็เป็นการทารุณสัตว์ด้วยนะคะ การทารุณสัตว์ปัจจุบันกฎหมายรุนแรงกว่าทารุณคนนะต่างนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
จริงๆแล้ว
เพราะฉะนั้นค่ะ
ถ้าเราอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงแล้วเราคิดว่าเขาทารุณสัตว์นะคะ อันนี้คุณต้องแจ้งนะคะ แจ้งความ
รักคืออะไร